มาแล้วค่ะ คลิปนี้น้องส่งมาให้ดูกันเยอะมาก บอกให้พี่แคร์ react หน่อย วันนี้แคร์จะมา react นะคะ น้ำยาล้างจิมิยี่ห้อยินดีค่ะทุกคน เขาบอกว่าเป็นคลิปที่ไวรัลอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้เลย ขอดูหน่อยแล้วกันว่าจะปังขนาดไหนค่ะเพื่อนๆเริ่มเลยนะ
ถามจริงทำไมเป็นแบบเนี้ย
เอ้าเขาเป็นมาร์กหน้าเหรอ
หนูดูแลไม่ดีเหรอ
โอ้โห ยังจะถามอีกเหรอ ใส่กางเกงก็รัดแทบไม่มีอากาศหายใจเลย และเสือกเดินซะไวเลย
อ๋อ
เข้าห้องน้ำแต่ละทีน้ำก็แรงฉีดถึงกับคาแคร์เลย
อันนี้คือจิมี่เหรอ
เคยเป็นห่วงกันบ้างไหม
เกลียดที่มีน้ำขาวๆไหลอะ
ยังไม่นับเวลาไอ้หนุ่มน่าจะมาอีกโกนเอาโกนเอา กูนี่ระบมเป็นอึ่งเลย แป้งอาจจะทาทำไมทุกคืน
อุ้ย แป๊บนึงนะผู้หญิงมีทาแป้งด้วยเหรอ นึกว่ามีแค่เฉพาะตอนเด็กๆอะเธอมีทาแป้งที่จิมี่เหรอ
จะขอหวยเหรอ
แล้วเรื่องกลิ่นนะหนูก็ล้างดีแล้วทำไมยังมีกลิ่นอยู่อีกอะ
เพราะสบู่ไง มันใช้ไม่ได้ มันระคายเคือง สบู่มันมีความเป็นกรดเป็นด่าง ยิ่งช่วงวันนั้นของเดือนนะ ยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษ ใช้สบู่มันจะไปได้ยังไง พอระคายเคืองมากๆ มันก็จะเป็นมูกขาว ทีนี้ก็จะหาอะไรมาเสียบมาสอดอีกสภาพมันหนึ่งเป็นอย่างนี้ไง
โอ้โห ขอโทษนะ
ชีคุยกับจิมี่ตัวเองเหรอ
แล้วหนูต้องทำไงอะล้างน้ำเปล่าเหรอ
น้ำเปล่ามันจะไปพออะไรอะมันต้องยินดี
เออ
เพราะยินดีไม่มีปัญหา เนื้อโฟมวิปครีมอ่อนนุ่ม
เฮ้ย
ค่า pH เหมาะสมที่สุด สามารถทำความสะอาดกำจัดเรื่องกลิ่นแบบอยู่หมัดพร้อมบำรุงผิวพรรณให้เต่งตึง
อ๋อ
สดใส มีน้ำมีนวล
เออ <laughs> แล้วแม่ชีแต่งหน้าให้สดใสด้วยเหรอ
ชวนเบิกบานที่สำคัญปลอดภัย เพราะผ่านการทดสอบโดยสูตินารีแพทย์
นี่จิ๋มขายของเหรอ
อ๋อสูติเลย
นี่แค่เล่าให้ฟัง เรื่องจริงต้องยินดี เพราะยินดีไม่มีปัญหา
เออ <laughs> กูให้คอนแทคเลนส์จิ๋มนะ อ๋อก็คือว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับน้ำยาล้างจิมิตายินดีนะคะเพราะยินดีไม่มีปัญหาทุกคนสาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องจิมิไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องกลิ่นนะคะเรื่องความไม่สมดุลของจิมต่างๆนะคะตัวยินดีสามารถแก้ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าจุดซ่อนเร้นเนี่ยมันค่อนข้างจะ sensitive มากๆนะดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยควรต้องเลือกที่มันอ่อนโยนแล้วเหมาะกับสภาพผิวบริเวณจุดนั้นมากๆนะคะที่สำคัญถ้าเรื่องความหอมเนี่ยเธอไว้ใจมาดามฟินได้เลยนะคะเพราะว่านี่คือผลิตภัณฑ์ลูกสาวคนใหม่ของแบรนด์มาดามฟินค่ะที่คุณทรายเนี่ยตั้งใจทำมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณทรายเนี่ยค่อนข้างจะจิมิเหม็นนะคะเดินไปไหนก็ตามเนี่ยคนใจบอกว่าคุณทรายจิมิเหม็นนะตัวเหม็นแต่ว่าคุณทรายจิมิเหม็นเขาก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้นะคะคุณทรายเนี่ยตัวหอมแล้วนะคะแล้วก็จิมิหอมด้วยถ้าใครอยากจิมิหอมเหมือนของคุณทรายมาดามฟินนะคะก็แม่เรียนเชิญเลยค่ะแบรนด์ยินดีค่ะเพราะยินดีไม่มีปัญหาค่ะเดินไปหาใช้นะคะจะได้จิมิหอมกันทั่วประเทศเลยค่ะ